กลับมาในช่วงนี้ของเรานะคะแน่นอนค่ะมาติดตามข่าววงการบันเทิงเกาหลีกันบ้างดีกว่า
ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องบอกเป็นเคสละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องราวของ
ค่ะ
B1A4 นั่นเองนะคะ ไปจัดงานแฟนมิทติ้งที่มาเลเซียค่ะ แล้วก็แน่นอนในงานกิจกรรมก็จะมีความใกล้ชิดระหว่างศิลปินกับแฟนคลับที่มาร่วมงาน แต่ปรากฏว่าพอภาพเผยแพร่ออกไปนะคะ ก็ถูกชาวมุสลิมบางส่วนต่อต้านเลยล่ะค่ะ กลายเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะคะสำหรับงาน Let's Fly with B1A4 ค่ะงานแฟนมิทติ้งของหนุ่มๆบอยแบนด์วง B1A4 ที่จัดขึ้นที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ถูกสื่อซุกขานสตาร์ทีวีนะคะอัปโหลดคลิปจากในงาน แล้วก็เขียนข้อความว่าหนุ่มๆเนี่ยได้ทำการล่วงละเมิดทางเพศแฟนคลับสาวกลางเวที กลายเป็นประเด็นร้อนของประเทศมาเลเซียขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ ซึ่งเหตุที่เป็นประเด็นขึ้นมานะคะเพราะว่ากลุ่มชาวมุสลิมเคร่งศาสนานะคะมองว่าการแสดงออกบนเวทีที่เหล่าแฟนคลับสาวผู้โชคดี ได้ขึ้นไปร่วมกิจกรรมกับทางวงนั้นใกล้ชิดมากเกินไป จนผิดกฎของชาวมุสลิมที่หญิงสาวไม่ควรจะแตะต้องตัวกับชายหนุ่มค่ะแต่ว่ากิจกรรมบนเวทีนะคะเป็นการเลียนแบบฉากกุ๊กกิ๊กในซีรีส์เกาหลี ก็จะมีทั้งเรื่องของการจ้องตากันใบหน้าแนบกัน จับมือถือแขนไปจนถึงการกอดและจูบหน้าผากด้วยค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเหตุการณ์นี้นะคะก็ทำให้เกิดกระแสประณามวง B1A4 และแฟนคลับที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมอย่างรุนแรงค่ะ ว่าหญิงสาวเหล่านั้นเนี่ยทำให้ภาพลักษณ์ของชาวมุสลิมเสียหายมากถึงขั้นผิดบาปเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดนะคะทาง WM Entertainment ต้นสังกัดของหนุ่มๆนะคะก็ได้ออกแถลงการว่างานอีเวนท์ที่เกิดขึ้นนั้นจัดขึ้นโดยได้รับความสมัครใจจากแฟนคลับของทาง B1A4 ซึ่งไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศพวกเธอแต่อย่างใด บรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน และทางพิธีกรของงานก็ได้ถามย้ำถึงความสมัครใจของสาวๆแล้ว เพราะว่าพวกเขาก็คำนึงถึงความต่างทางวัฒนธรรมของชาวมุสลิมเช่นกัน ซึ่งพวกเขาก็เข้าใจดีในจุดนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะก็จะระมัดระวังมากขึ้นในการจัดงานในต่างประเทศ เพื่อที่แฟนๆทั่วโลกจะได้สนุกกับงานได้โดยที่ไม่มีปัญหาความต่างทางวัฒนธรรมค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะผู้จัดงานในมาเลเซียอย่าง TGM Events ก็ถูกชาวมุสลิมในมาเลเซียเรียกร้องให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อกรณีดังกล่าวค่ะ และทาง Malaysian Muslim Solidarity นะคะก็ได้ประกาศเตือนว่าการเข้ามาถึงวัฒนธรรม ของ K-POP นะคะกลายเป็นการโฆษณาแอบแฝงของศาสนาคริสต์เพราะว่าศิลปินเกาหลีหลายคนนับถือศาสนาคริสต์ค่ะ และทางแครีจามาลูดิน รัฐมนตรีกระทรวงเยาวชนและกีฬาของมาเลเซียก็ได้ออกมาพูดถึงกรณีนี้ด้วย ผ่านทาง Twitter ส่วนตัวนะคะว่าเขาหวังให้เด็กสาวมาเลเซีย หันกลับมาสนใจหนุ่มร่างสูงหล่อเข้มแบบมาเลได้แล้ว แทนที่จะไปชอบหนุ่มกิมจิตัวผอมหน้าสวยเหล่านั้น เพราะว่าพวกนั้นไม่ใช่ชายที่แท้จริงค่ะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของท่านนะคะ แต่ว่าเรื่องของกรณีนี้ที่เป็นประเด็นดังอยู่ตอนนี้จะจบลงอย่างไร ก็ต้องรออีกสักแป๊บนึงถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาแจ้งกันนะคะ